Hello everyone กลับมาอีกแล้ววันนี้มาบ่อยนิดนึง เพิ่งไปเอาเสื้อมาฮะ เฮ้ยวันนี้ทำไมมันมืดๆข้างในอ๋อเปล่า ใส่แว่นอยู่ โอเค โอเค คือไปเอาเสื้อค่ายมา ตอนนี้เราอยู่ที่ดาราเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวจะลองเสื้อให้ดูครับ ซึ่งวันก่อนคุยกันไปแล้วสักครั้งหนึ่งเนาะว่าทำเสื้อ Jacket ใช่ป่ะ เห็นไหมฮะ นี่อันนี้มาส่วนหนึ่งมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ในรถนะครับ ก็มีไซส์ เฮ้ยเดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า อยากโชว์อยากโชว์นะ นี่คือเด็กของเราทุกคนที่จะไปค่ายจะได้เสื้อตัวนี้นะ เรามีโลโก้ตรงนี้ข้างหน้า แล้วก็มีข้างหลังด้วยเพื่อความเท่ใช่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูโอเคไหม <coughs> คือเรื่อง show off เนี่ย <laughs> ถนัดอยู่แล้วอะ What do you think? So I think this is good. เท่วะก็โอเคเนาะเดี๋ยวนะ ติดพุงหรือเปล่าเนี่ย โอเค เหมือนวินมอไซค์วะเนี่ยคงไม่นะใช่ป่ะ What do you think about this jacket? Look on the back. นี่ข้างหลังมีโลโก้เขียนว่าอะไรนะเขียนว่า English Summer Camp 2012 by Dala Travel at International Islamic University Malaysia แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอ้ออย่าลืมเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีประชุมผู้ปกครองวันที่ 24 มีนาคมก็คือวันเสาร์นี้นะฮะ แล้วก็เราจะเริ่มออกเดินทางกันวันที่ 31 มีนาคมวันเสาร์นะครับ จะไปนู่นไปที่ KL แล้วก็ไปพูดอังกฤษเยอะๆกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ Bye take care ไปละ